สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องจะชวนเพื่อนๆทำน้ำพริกตะลิงปลิงนะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่กะปินะคะ เครื่องปรุงไม่มากเลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ รับรองเปรี้ยวแซ่บถึงใจค่ะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนจากเนื้อหมูสับเป็นเนื้อไก่สับก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ หลังจากผัดไปได้สักพักนะคะ เนื้อตะลิงปลิงเขาจะเริ่มเละนะคะ พยายามผัดให้เนื้อกับเครื่องเนี่ยเข้ากันมากที่สุดค่ะ แล้วค่อยปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงวันนี้เราใช้แค่เกลือน้ำตาลแล้วก็ผงนัวเท่านั้นค่ะ เราจะผัดต่อไปอีกนิดนึงนะคะ จนกว่าตัวเครื่องเนี่ยจะเข้ากันดีค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ การเก็บรักษาเนี่ยสามารถใส่กระปุกและเก็บในตู้เย็นชั้นปกติได้ค่ะ ทำทีนึงสามารถเก็บไว้รับประทานได้เป็นอาทิตย์ค่ะ